เอียงเลยน้องหนึ่งอุ้ยอุ้ยเอียงอยู่หัน
โอ้ยมือสั่น
เฮ้อ
มือสั่น
เอียงบาดนี้
คุณน่ะโอ้ย
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
หัวหนามตัวนี้ พี่ พี่ไม่แน่พี่ พี่แม่นเบิดเลยจ้าพี่
พุ่นบ่
แม่นนี่ก็แม่นคือกันพี่ เห็ดตัวนี้พี่
นี่ก็แม่น
โอ้ยนี่ก็เห็ด นี่เนาะบัดนี้เนาะ
นี่อีกหนึ่ง อีกบ่หนึ่ง สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับผม ทั้งผู้อยู่ไกลอยู่ไกลแล้วก็ผู้อยู่ในแล้วก็ผู้อยู่ต่างประเทศนำเนาะครับผม นี่มาพ้อกันกับบาววินกับน้องหนึ่งในเสาร์นี้ได้
ในเสาร์ของวันที่ 16 เนาะจ้า ตรงกับวันจันทร์จ้า เดือนตุลาคม พ.ศ. 2566 จ้า
นี่ก็มื้อหมานของไผหลายคนนะครับเนาะ
จ้า
ช่วงกลางเดือน เอามื้อนี้เฮาเข้าพิกัดป่าโนนทองนะครับก่อนครับ ป่าโนนทองอยู่ในเขตบ้านหนองแปน หมู่ 3 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลักๆก็สิมาหาเห็ดละก่อนมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
เอาไปเบิ่งสิพ้อเห็ดหยังแน่นะครับ สิมีเห็ดหยังในอากาศมื้อนี้ก็เริ่มหนาวแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เป็นอากาศหนาวแล้วครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
นี่แหละครับ เริ่มต้นเข้ามาอากาศก็เป็นหมอกขุ่นหัวอยู่เนาะครับยามมื้อเช้า พ้อบ่น้องหนึ่งเห็ด
พ้อแล้วจ้า
เห็ดหยังล่ะ
เห็ดเผิ้งเขาจ้า เป็นเห็ดเผิ้งเขาน้อยจ้า
อีกหนึ่ง
กอใหญ่จ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้ะ
เห็ดหน้าแล้ 16 ตุลา 2566 ครับ
เห็ดหน้าแล้ใหญ่เนาะ
แม่น
เห็ดผึ้งดำจ้ะ โอ้ย เห็ดหน้าแล้จ้ะ
เลือกเอาน้องหนึ่ง
จ้ะ
รอบสุดท้ายว่าจักนี่เนาะ
แม่นบ่จัก
เขาว่าใกล้สิพอเกี่ยวนี่ก็สิมีอีกรอบหนึ่ง รอบนี้บ่จัก
ตัวนี้บ่ได้เลย
ตัวนี้ก็บ่ได้
ตัวนี้สิได้อยู่
เป็นหนึ่งและรุ่นนี้เนาะ
จ้ะ
รุ่นนี้งามอยู่
จ้ะ
ทางหลังปีกเด้อ
ตัวนี้บ่ได้เอง อ้าย ตัวนี้นี่ได้ คันรุ่นนี่
แนวนี้เอิ้นฟุกบ่น้องหนึ่ง เห็ดหน้าแลน้ำหมอกแสบอย่าบอกไผนะน้องหนึ่ง
จ้า โอ้ยตัวนี้ ขาใหญ่
ออกนำกันเลยกับเห็ดหน้าแล
ผึ้งขมิ้นเนาะ
ตูมก็ยังมีอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
นี่นะครับสภาพ ห่มเป็นห่มกอนะครับ ที่นาแลออกนะครับ ออกไปทางพี่วันหนึ่ง
โอ้ยดอกนี่แข็งดีแห้งจ้ะพุ่นน่ะ ใหญ่ๆเลย ตัวนี้จูมงามๆเพิ่นจ้ะ
มีทุกรุ่นทุกขนาดครับ สะพอแมนเฮ็ดแนวอื่นยุบเนาะน้องหนึ่ง
จ้า สองดอกนี่ เกี่ยงคู่จูจีเลยจ้ะ
สมบูรณ์แบบเพอร์เฟกต์เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
นี่ก็น่าแลบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เห็ดก่อใหญ่จ้าดอกนี่
นี่ครับ
โอ้ยมองนี้ พุ่นน่ะ เป็นเงาเลยจ้ะ พุ่นแม่นอีกพี่อีก
ใช่น้องหนึ่ง
นี่พี่
ทางหลังระวังหนังเด้อนั่นเด้อ
ข้างหลังก็มีอีก ตัวนี้ขาเพิ่นคือสิแม่นถือแมงกินนะ พุ่นน่ะ
ดอกเพิ่นอยู่ในน้องหนึ่ง
โอ้ดอกเพิ่น
เด็ก
ยังขา รุ่นหนึ่งก็มีรุ่นน้อยก็มีเนาะ หลายรุ่น
ขาดจะนำเห็ดปวกบ่สวงบางหัน ขาดการบ่ได้คือว่าเนาะน้องหนึ่งเห็ดปีนี้
จ้ะ อีกจ้ะ อีกจ้ะ ตัวนี้บ่ได้ดิ
หมอเนาะ
จ้ะ
ก็แม่นอยู่
แม่นจ้ะ แม่นจะได้พุ่นน่ะ งามแฮะ
งาม
มีแดงหนาคืองามแต่
ตูมไปเนาะ
จ้าว่าแม่นเห็ดกอใหญ่จ้ะ เห็ดหน้าแล่ใหญ่จ้าหุ่นน่ะ แดงหนาจ้ะ เห็ดผึ้งดำจ้า
หาเลยมัน
จ้ะ นี่หน้าแล่สีชมพูจ้ะ เห็ดก่อใหญ่ดอก อุ้ยขายวิน <laughs> งามแฮงจ้ะ เห็ดผึ้งไข่จ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
เห็ดกอวันหนึ่งมัน
กอใหญ่อีหลีไอ้วินใหญ่ใหญ่
จักดอก
สองดอกจ้ะ นี่ ใบยังแข็งยังงามอยู่จ้ะถึงบ่ใหญ่ก็ได้ พี่
กอแดงนี่ออกโดนนาแลลอยออกเนาะมื้อนี้
จ้ะ กอใหญ่จ้ากอใหญ่
ตูมหนึ่ง
อีก ขานี่ก็สิได้กี่มเอา
สมศรี
ใหญ่ดีเนาะ
ไอเดีย
<laughs> สองดอกจ้ะ
เอานะครับ 10:16 น.อวยมาทางป่าน้องแปลกพี่นะครับบ้าน ในวันจันทร์ที่ 16 ตุลา 2566 นี่ครับ หลังจากไปเก็บเห็ดนาแลเห็ดกอส้นป่านุ่นทองมาแล้วครับ ก็เป็นป่าติดป่าต่อพอแล้วน้องหนึง
เห็ดนาเลบ้านดอกหนึงไอ้วิน
ทางนี้ก็ออกคือกันแต่ว่าสังเกตบนขาหลอกเนี่ยแล้วเนาะน้องหนึง
จ้ะ ตัวนี้เห็ดกอใหญ่จ้ะ เบิ่งขาเพิ่น เห็ดลังเขียวจ้ะ อ๋อน้องหนึ่งเปิดใบใหม่ออกหลุมปางงางเลยจ้าเห็ดกอใหญ่
อีกจุ่มหนึ่งมันหนึ่ง
จ้า กอใหญ่จ้าจูมเพิ่นจ้า
ทางปุ่นอีกบ่น้องหนึ่ง
จ้าคุณเด็กอุ้ยคนงามเลย
เห็ดกอใหญ่ปะ
แม่นจ้า
นะครับแนมไป ตูมใหญ่คัก
งามแฮง
ครับเป็นจังได
ขาเป็นเห็ด <laughs> ดอกก็เป็นเห็ด
อ่ะมาหอดทางออกแล้วน้องหนึ่งจะพาไปใช้อีกมื้อนี้บาน
หนึ่งสิพาไปซ่อมเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง
ไปเบิ่งห้วยละเมิดอยู่ทางใต้อ่างเก็บน้ำพุ่นละเนาะ
ทางเหนือเนาะ
แม่นครับฝากหน้าไปอีกพุ่นละทางเข้าบ้านพุ่นเนาะ
จ้ะ
ไปครับเฮ็ดอยู่นี่เฮาก็ ตัวนี้
เห็ดป่ากับมันเติบอยู่เนาะ
เก็บเป็นตายครับเป็นนาแลก้อนเนาะ
จ้ะ
ก็เห็ดก่อแดงครับ เห็ดเผิงมีจักดอกมื้อนี้หลายดอกเติบอยู่
จ้ะ ไปลุ้นกันเบิ่งเนาะจ้ะว่าเห็ดปวกสิออกบ่อยู่ห้วยเนาะ
ไป ตามกันไปลุ้นกันเบิ่งเลยครับ
ไปจ้ะ
อ่ะลงมาหอดห้วยละเมิดแล้วนะครับ ใต้อ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ เอียงแล้วน้องหนึ่งอุ้ยอุ้ยเอียงอยู่หั่น
โอ้ยมือสั่น
เฮ้อ
มือสั่น
เอียงบานนี้
คุณน่าโอ้ย
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
หัวน้ำตัวนี้ พี่ พี่แน่พี่ พี่แม่นเบิร์ดเลยจ้าพี่
พุ่นบ่
แม่นนี่ก็แม่นคือกันพี่
พี่อีกเนาะครับ
โอ้ยพี่
ไล่ขึ้นไปใส่แล้วน้องหนึ่ง
พี่พี่ นี่เป็นงามๆพุ่นโอ้ยเป็นกระสุนเลยหัวเพิ่นพุ่น คักคักคัก
มันจะน้องหนึ่งจวนเอียง
โอ้ยปวกเพิ่นเต็มเลย
เริ่มเลยน้องหนึ่งบานนี้ อย่าเลยนี่เอามีดใหญ่มาเตรียมมาพร้อมเลยครับมื้อนี้
เพิ่นว่าอยู่ห้วยละเมิด ขายาวหน่อยวินนะ
แม่น
สิแม่นพ่วมเพิ่นบ่ โอ้ย ยาวอีดีจ้ะ พุ่นน่ะ โอ้ยต้องเอา
ขา
แต่ว่าขาสุดนั่นต้องเอาอันนี้ไว้เนาะ เจ้าปวกแสดงว่าหอดเจ้าปวกเพิ่นนี่บ่หอด
อย่างนี้งามอยู่ข้างแม่งทับลาย
โอ้ นี่ปวกห้วยละเมิดคืองามแต่พี่ พุ่นน่ะ
มือเดียวเฮ็ดหลายชนิดขนาดเทิงนาแลเทิงเห็ดปวกเห็ดกอ เห็ดเพิงโอ้ยไล่ไปเบิ่ง จิ้มหนึ่งจิ้ม
จิ้มจ้ะจิ้มจิ้มจิ้ม ตัดไป
ปุ่นประมาณ
นี่เด้นี่ก็แม่นเด้นี่นั่นเห็ดตัวนี้พี่
นี่ก็แม่น
โอ้ยนี่ก็เห็ด
นี่
หัวกระสุนก่อนนะพี่นี่
มื้ออื่นนี่ออกอีกเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นติล่ะนี่ โอ้ย ก็งามบ่รู้ ดังปลาบูขา
มันนี่เก็บอยู่ฝั่งห้วยเนาะ
แม่นจ้ะ
บางทีหามือหันเก็บในป่าเนาะน้องหนึ่ง
เพราะว่าได้ยินว่าเห็ดปวกออกก็เลยมาเลาะเบิ่งหน่อยวินเนาะ
แม่น
ว่าสิพ้อบ่จ้ะพี่น้อง
เห็นแต่เพิ่นโพสต์ลงเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ไอ้วินก็แม่นนั่น
ใช่แล้วนี่
นี่หัวดำๆนะ กำลังที่ไรนี่กำลังสิแทงขึ้น มันขาเพิ่น
เออ
อุ้ยงามแฮงจ้ะ มาอีก
ย้อนน้องหนึ่งนั่งนี่ละบ่เห็น
บ่เห็น สิหัวเพิ่นสิเกิดเนาะ บ่เป็นหยัง ทิ่มได้คือเก่า
เอาเดี๋ยวกวาดออกเนี่ยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เพราะว่าใบไม้หลายเนาะ
แม่น
ใบไม้ค่อนข้างหลายแล้วก็เห็ดกำลังผุนนะจ๊ะ
เห็ดโคนเพิ่นก็เอิ้นครับ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกเขาดอครับ บอกอีกเทื่อหนึ่ง
จ้ะ หุ่นไอ้วินเนี่ย
เพราะว่าเกิดยาม
พี่
เกี่ยวข้าวดอนั่นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ปวกสายน้ำเพิ่นก็เอิ้นครับ เพราะว่าไปคือสายน้ำ
พี่ โอ้ย ขา
ใส่อีกแล้วหนึ่งยัง
นี่ดอก เห็นนะ ตัวนี้คือเหลือแต่หัวเพิ่น ดอกมันขาเพิ่นไปใส่เพิ่น
ดอกนี้จอดนละเก็บในท้อนเพิ่นว่า
เออ นี่ดิ ตัวนี้เหลือแต่ดอก ขาเพิ่นถือกิน
เดี๋ยวจะยับไปพุ่น
ผู้ดอกยาวขายาวลงสวงเลยได้อนี่เนาะ ยินเนาะ นั่นน่ะ นี่จุ่มหนึ่ง เอา ขาเพิ่นนี่ ปวกกิน
อีกหนึ่ง 16 ตุลาบ่น้องหนึ่งมื้อนี้
เก็บเห็ดปวกนำหมู่แล้ว เก็บอีกเนาะ ตัวนี้เก็บในห้วยละเมิดเนาะ
แม่น
ตัวในป่าก็ได้เก็บอยู่จ้ะ นี่
ยังอีกบ่
ยังอยู่จ้ะ ตัดครับ ใช่เหรอ ขาอยู่ไสขา ขาอยู่พี้ยาวๆ อุ้ย
อยู่หั่นอยู่บ่น้องหนึ่ง
อยู่นี่กำลังแทงเลยจ้ะนี่ นี่ดิ อีกดอกหนึ่ง
อีกหนึ่ง
จ้า เอ้า ขาก็เหี่ยนแท้ตัวนี้ เอ้า ไม่วิ่งหนึ่งว่าเห็ดปวกเลยนี่แม่นบ่ แม่นเด้อ เห็ดปวกพิสดาร ขาเพิ่น
พี่อีก
จ้า
พี่หนึ่ง
จ้า เดี๋ยวนะ อุ้ย เอาไอ้วินขาตัวนี้คือหลุด
เถิงเพิ่นอีกเด้
จ้า
อีกหนึ่งเห็นบ่
จ้า อุ้ย นี่
พูด
นี่ก็แม่นไอ้วินเนี่ย
นั่นน่ะ พูด พูด
พี่ พี่ พี่
พูด
ยิ้มเนาะบัดนี้เนาะ ว่าแม่นเพิ่นสิแตกอยู่เลยล่ะ แล้วก็เหยียบ ย่านเหยียบเพิ่น โอ้ย
บางหันยังหนังอยู่เด้อหนึ่ง
หากใหม่เนาะ
แม่น
นี่ จิ้มสาเนี่ยเด้อจ้ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย ขาเพิ่นยาวเพิ่นลึกหลาย เด้อ โอ้ย เห็ดปวกยังสิงามแฮงแท้นะ อันนี้ขาหากใหม่เด้อ เห็นบัดหอยพ่อแม่น หากใหม่อยู่พุ้น แต่ว่าเห็ดอยู่พี้ เฮ้ย น่าจ้ะ มีฮอดเห็ดผึ้งเขาน้อยเด้อจ้ะบาดนี่ โอ้ย กำลังงามจ้ะ กำลังงาม หาขาเพิ่นก่อน เอาพี่ก่อนเลยพี่ น้องนึงคือเป็นสันๆ เหมือน
หิวข้าวแล้วบ่น้องนึง
หิวข้าวบ่จัก
จังกินแล้วว่างั้นนี่
บ่ตื่นเต้นบ่
ปั่นอยู่ในป่าช่องแปลกแล้วงั้น
พุ่นน่ะ อุ้ย นี่เด้ดอกเห็ดตัวนี้ แนมบ่เห็น พุ่นน่ะ เอ้ย เอ้า ขาเพิ่นบ่ได้มานำจ่อยตัวนี้ เอ้า บ่เป็นหยัง ตัวพี่ นี่ก็แม่นได้วินตัวนี้ก่อน
นี่เป็นไร
นี่เด้อ เอาบ่เห็นเห็ดบ่
อ๋อ
ผู้ถ่ายบ่เห็นเห็ดเด้อจ้ะแต่ว่าผู้เก็บเห็นอยู่ นั่นน่ะ โอ้ยงามคัก งามอีดีพุ่นละ นั่นน่ะ โอ้ย
อีกบ่นึง
ฮะ พออีกก็เมียนี่ละจ้า
นะครับขึ้นไปถึงพุ่น
โอ้ ย
เป็นสายไปเลยครับ
ฟังงามเนาะ มันน่าอุ้ยเป็นหยังวะไอ้วิน น้องนึงจีมเห็ดปวกบ่เป็นบ่
เพิ่นมาเพิ่นก็หาให้กันได้จังหนาเสียงเว้าอยู่เพิ่นนึง
อย่าปากแห้งนะ พี่น้องก็มาหาคือกันจ้ะ เพราะว่ากันได้ยินข่าวว่าออกก็มาหาเนาะ
นำบ้านเฮาก็แนวนี้แหละครับเป็นปัจจุบันนะ
แม่น <laughs> เดี๋ยวนะ จังงามๆเดี๋ยวจังไปเบิ่งฟัง ก็ออกน้ำหอยละเมิดเท่านี้แล้วเนาะ
แม่นใจอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับน้ำลำห้วยลงไปเลย
แม่นจ้ะ
มองได้เคยออกก็ออกเนาะ
นั่น จ้ะพี่วิน โอ้ยงามแฮงจ้ะ เป็นคูเลยตัวนี้ ตัดหาคนออกนี่ก็แม่นไอ้วิน
นะไปใส่ตากันตรงนี้
จ้า อุ้ย ขาตัวนี้รุดบ่ เดี๋ยวได้อยู่ นี่นะ
ยาวไปน้ำหนึ่งยาวไป
ยาวเลยบ่ <laughs> ขอให้ยาวๆเนาะเอาใหม่นี่ออกก่อน พี่น้องจะได้เห็นนำ นั่นน่ะ ตัดหากปวกไว้นำ เพิ่นจะสิเกิดใหม่อีก เห็นนะ
หาบางที
จ้ะ จังเลี้ยงใหม่เอางามๆ <laughs>
มีอีกบนหนึ่ง
โอ้ยแม่นจ้ะ
ปวดครับ จีมหนึ่ง
จิ้มจ้ะจิ้ม พี่มาเอาน้ำหนองนึงพี่บัดนี้
เห็นบ่เนี่ยสองดอกเหียงกันนะ
จ้าเห็นอยู่จ้า ตัวนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ
จูมงามเอง
มือว่าม้วนแห้งแห้งได้ไหม <laughs> เฮ้ย แล้วน้องนึงจิ้มไว้เลยแล้วจึงดึงออก
จองเขื่อได้นี่สั่นแหงมือกอง เขื่อขาดนี่กิ่งลงหมดเลย <laughs> ลง
เครือขาด
วางหวยเลยนี่
เครือขาดอย่างน้องนึงอยู่ดอกน้องนึงกันอยู่
อย่างนี้จะได้หนึ่งหนึ่งรุ่นน้อยๆเลย
ยังอีกอยู่บ่ไอ้วิน เอาตัวนี้ก่อนค่ะ คุณน่ะ
หนึ่งหนึ่ง
เสียงรถพี่น้องมาให้บ่
มาเห็ดประจักษ์คือหนึ่งหนึ่ง เปล่าจีมเปล่าจีม
ชิมกันนะจ้า ได้อีกเลยวิน
พี่
เอาชิมกันนะจ้าชิมกันชิมกัน เอ้ นั่น นี่ชิมอีกจ้าชิมอีก
จอดนี่พอดี
เฮ้ย
ปีกครับปีก
จิ้มอีกก็จิ้มอีกก่อน
ดอกขาวๆมุกๆ
อ้ามขากระลวยสวยเลยพุ่นนะ โอ้นี่ก็แม่นอีกเลยวิน เด้อพี่ กำลังผลตีละนี่นี่
ใช่
พุ่นนะ โอ้ ขาบ่เห็นแล้วนะ
หลายหม่องหลายบอนพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เก็บกันทั่วหน้าอยู่ปีนี้เนาะ
จ้าน้องนุ่งค่อนข้างตื่นเต้นแห้งเพราะว่าน้องนุ่งกำลังได้เก็บดอกขาแม่งอยู่ นะ
พอในป่าบางทีหามือนั่นก็
หลาย
งามคือกันอยู่ได้นั่นก็ได้
หลายเติบอยู่เนาะ
แม่น
นะโอ้ยนี่นี่อีกนี่อีกอย่าเฝ้า
ใช่แล้วน้ำหนึ่ง
นี่นี่เด้นี่นี่เด้
โอ้
นี่
ผลอีก
จ้า
นี่อีกน้ำหนึ่ง
อ่ะหยิบอีกจ้ะ
เหมือนหัวแหลมครับ
หยิบ รุ่นหัวแหลมรุ่นหายากเนาะตัวนี้เนาะ เนาะ อู้ ฟังเสียงทางไหนดังป๊อดหนึ่ง นะ ตัวนี้ขาคืออยู่ไต่เลย หัวหัก นะ เอาตัวพี่บัน
นี่อีกหนึ่ง
จิ้มอีกจ้ะจิ้มอีก
เป็นกลุ่มเป็นหมู่เลยครับ
เฮ้ย งามคักเนี่ย
ตื่นเต้นบ่น้องหนึ่งมื้อนี้
ตื่นเต้นแห้งอยู่จ้ะ
บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาได้ยินแต่ข่าวก็ออกความเพิ่นว่าอีหลีเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เห็นแต่เพิ่นโพดพูนโซนไปทางมัน
หอยคาเนาะ
แม่นทางหัวแขเพิ่นครับ
ทางหัวแขถ้ามันแก่งสมบูรณ์เพิ่นว่า
แม่นเพิ่นโพดลงว่าทางเฮาสิบอกบ่อะไรมาเบิ่งเนาะน้องหนึ่ง
จ้าเห็นอีดีจ้ะ
ไปเลาะป่าจนเมื่อยจะมาฟังหวย ออกอยู่นี่นี่เอง หนึ่งอยู่เป็นแปลน
จิ้มจ้ะจิ้มอีกได้ราคาเพิ่นได้ดิ โอ้ขาเพิ่นนอนตัวนี้ นะ โอ้ยฟังเสียงโอ้ย
ปดเลยนะ นี่แหละนะครับสภาพลำห้วยที่เห็ดปวกเกิดนะครับ บอกอีกทีหนึ่งนะครับไต่อ่างเก็บน้ำลงมาแล้วนะครับน้ำคลอง สปริงเวย์ก็จะเป็นลำห้วยละเมิดไหลลงไปอำเภอบุญทลีกพุ่นได้ครับนี่ ไหลลงโดมหน่อยนะครับ ไปอำเภอบุญทลีกไปลง เขื่อนสิรินธรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 13:12 น.แล้วครับ สิได้เข้าเมืองน้องหนึ่งจะไปแพ็ค เฮ็ดส่งอยู่นะครับมื้อนี้ ไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลย นั่งอยู่เงาใหม่ได้บรรยากาศขนาด เป็นจังได๋หนึ่งๆมื้อนี้
สุดหมานเลยจ้าวันนี
ดอก้งามๆจะน่านะครับพุ่น
งามขนาดเลยจ้า
ทางใต้ก็เป็นเห็ดกอเห็ดหน้าแหลเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า เห็ดปวกนี่เว้าได้เลยว่าบ่มีดอกบานเนาะวินเนาะ
แม่น ครับเป็นแต่ตูมงามรุ่น กำลังแท่งก็มีเพิ่นเอิ้นรุ่นหัวน้ำเนาะ
จ้า เอาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้น้องนึงกับไอ้บินกับพาพี่น้องเข้าป่าเนาะจ้าเข้าป่าน้องจองโนนทองเนาะจ้าไปได้เห็ดหน้าแลแล้วก็เห็ดกอกับเห็ดเผิงเนาะจ้าก็เลยพาพี่น้องเขามาลองหวยละเมิดเบิ่งเนาะจ้าได้ยินว่าข่าวว่าเห็ดปวกออกกับมันขนาดเลยจ้าพี่น้องมีแต่รุ่นน้อยๆตะเปาะตะแปะเลยเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดอยู่หม่องใดไม้ใดหรือว่าไปหากินแนวใดเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
เอาละนะครับแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเห็ดวันนี้นะครับสองหม่องสองไม้ได้หลากหลายชนิดนะครับ ไม้สุดท้ายนี่ก็คือห้วยละเมิดนะครับกับมามานเห็ดปวกกำลังออกใหม่นะครับมีแต่ดอกงามๆนะครับ ไม้นนทองน้องแปลก แล้วก็สำนักสงฆ์น้องจองห้องไห้นี่ก็เป็นเห็ดนาแลเห็ดกอนะครับเห็ดเผิงร่วมกันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมคอมเมนต์ที่ชมเข้ามาในรายการครับผมผิดพลาดประการใด หรือว่าตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำเนาะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่าน จงประสบสมหวังจะโชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันมื้อใหม่ครับผม